เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมากันกับ GTA ห้า คลิปที่ สอง ของสัปดาห์นะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้เป็น mod ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมรู้สึกว่าคนแรกที่ขอเนี่ยจะขอมาประมาณเดือนนึงได้แล้วนะจริงๆก็ไม่ได้ลืมนะครับผมจริงๆ mod ตัวนี้เนี่ยก็จะลงให้แน่นอนนะครับแต่ก็ประกอบด้วย mod ต่างๆที่อยากจะสอนลงบวกกับหลายๆ mod ที่น้องๆขอมาเพราะว่ามันเยอะมากนะครับคือบอกเรื่องนี้กันทุกคลิปนะทุกคนก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงนะครับผมเวลาขอ mod เพราะว่าผมจะทำให้ทันทีไม่ได้นะครับผมก็ต้องทำ mod ที่เขาขอมาก่อนหน้านี้ให้เสร็จก่อนนะครับโอเคแล้วในส่วนของ mod วันนี้เป็น mod อะไรก็มารับชมกันได้เลยครับผมนี่ฮะ เป็น mod นะครับผมทั้งหมดของ Fast and Furious นะครับผมภาคเก่าๆเนี่ยรวมกันทั้งหมด สิบเก้า คันนะครับผมอยู่ในเกม GTA ห้า นะครับเป็นแพ็ครถรวมกันแพ็คเดียวเลยนะครับลงทีเดียวเนี่ยมีทั้งหมดถึง สิบเก้า คันกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าตอนนี้เนี่ยน่าจะมีรถตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสี่นะครับอาจจะมีภาคเจ็ดเข้ามาปรับปลายบ้างหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ารถมันเยอะมากโอเคเดี๋ยวมีรถอะไรกันบ้างก็ไปดูกันได้เลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทายรถด้วยดีกว่านะครับเพราะว่าผมดู Fast and Furious มาก็ครบทุกภาคแล้วนะแต่ก็ไม่ได้เป็นเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับของแฟรนไชส์นี้สักเท่าไหร่นะครับผมก็แค่ดูเอามันนะนะเพราะว่า Fast and Furious เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนจุดยืนของตัวเองแล้วนะครับผมผมชอบ Fast and Furious เพราะว่าการแข่งรถนะครับผมโดยเฉพาะภาคสามที่เป็นภาคที่หลายๆคนเรียกว่าห่วยบรมห่วยเลยเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าหนังเนี่ยมันค่อนข้างไปโฟกัสในจุดที่เป็น street racing ในตัวเมืองญี่ปุ่นนะครับประกอบกับการ drift นะครับมีการ drift ด้วยเพราะว่ามันเป็นภาค Tokyo Drift ใช่ไหมเออมันมีการ drift ด้วยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบ Initial D เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงรัก Fast and Furious ภาคสามมากส่วนภาคหลังๆเนี่ยผมก็ค่อยๆจะ fade หายไปนะครับความรู้สึกชอบของ Fast and Furious เนี่ยแต่ก็ยังติดตามอยู่นะครับผมแค่ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของตระกูลหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทายรถจากหนังนะครับว่ามันมาจากภาคไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับผมมากันที่คันแรกนะครับผม Nissan Silvia เอส สิบห้า นะครับคันนี้ชัดเจนเลยผมจำได้ขึ้นใจเลยเป็นรถของฮานนะครับผมในการแข่งแรกของชอนบอสเวลนะครับผมที่จะไปแข่งกับ Drift King นะฮานก็ให้ชอนเนี่ยยืมรถนะครับผมแล้วก็สภาพที่ออกมาเนี่ยก็เละเทะนะครับต่อมา สามห้าศูนย์ แซด คันนี้นะครับผมจำชื่อคนขับไม่ได้นะครับแต่มาจากภาคสาม Tokyo Drift อีกเช่นเคยนะครับผมเป็นรถของเพื่อน Drift King นะครับก็คือแก๊งของเขาเนี่ยจะขับ สามห้าศูนย์ แซด กันทั้งหมดเลยนะครับผมต่อมา Mitsubishi เอ่ออะไรแล้วนะ จี ที เอส ใช่หรือเปล่าน่าจะ จี ที เอส แล้วนะผมชอบไปจำสลับกับ Eclipse ทุกทีเลยคันนี้น่าจะมาจากภาคสองนะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นรถของโรมันนะครับในภาคสองคันนี้ก็พอจำได้อยู่นะครับกับประโยคที่เขา เขาพูดว่าเขาขอจองคันนี้ก็จำได้ขึ้นใจเลยนะครับผมต่อมาคันนี้นะครับไม่เคย fade หายไปจากใจผมนะครับเป็น iconic ของ Fast ภาค Tokyo Drift อีกคันหนึ่งเลยนะครับผม Mitsubishi Evolution นะครับผมน่าจะ Evo เก้านะโอเคคันสีแดงพร้อมสติ๊กเกอร์ เอ อาร์ นะครับผมถือว่าถ้า Need for Speed มี บี เอ็ม เอ็ม สาม จี ที อาร์ เป็น iconic เนี่ย Fast and Furious เนี่ยก็จะมีคันนี้เป็น iconic ของภาค Tokyo Drift นะครับนี่ต่อมาคันนี้ Toyota Supra มันอยู่ในภาคไหนแล้ววะ เออจำไม่ได้นะครับทุกคนไม่แน่ใจว่าอยู่ในภาคหนึ่งหรือภาคสองนะคันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคนลืมสนิท ต่อมาก็ Subaru นะครับผม Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับคันนี้น่าจะภาคเจ็ดหรือเปล่าไม่ภาคเจ็ดก็ภาคสี่นี่แหละผมจำไม่ได้คือมันจะมี Subaru อยู่สองภาคนะครับผมเดาว่าเป็นสองภาคนี่แหละผมจำได้ไม่แม่นนะแต่เดาไว้เป็นภาคเจ็ดกับภาคสี่โอเคต่อมาก็ Toyota Supra อีกคันหนึ่งคันนี้ก็ขึ้นใจเหมือนกันนะครับผมเป็นคันแรกที่เป็น iconic ของ Fast and Furious นะครับผมคันนี้ก็เป็นของ Brian O'Connor นะครับผมใน Fast and Furious ภาคแรกวีรกรรมของมันก็คือขับข้ามรางรถไฟนะครับจำได้แม่นเลยนะครับ คันต่อมา Mitsubishi Evolution อีกแล้วนะครับผมคันนี้เป็นของ Brian O'Connor หรือ Paul Walker ในภาคสองนะครับคันนี้ก็จำได้ไม่ลืมเลือนนะครับต่อมาอ่าคันนี้ Nissan จี ที อาร์ นะครับผมเป็นครั้งครั้งที่เท่าไหร่นะครั้งที่สองหรือเปล่าที่ปรากฏตัวในแฟรนไชส์ที่เป็นรถของตัวเอกนะครับผมใน Fast and Furious ภาคสี่หรือภาคห้าว่าจำไม่ได้แล้วสี่กับห้านี่แหละก็จำลางๆๆอยู่สองภาคนี้แหละนะคือจำไม่แม่นแล้วอะต่อมาก็ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมพร้อมกับชุดแต่ง Veilside คันนี้โคตร iconic ของภาคสามเลยนะครับภาคสามเนี่ยมี iconic สองคันที่เป็นแบบอยู่ในใจคนดูตลอดกาลก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Veilside คันนี้แล้วก็ Mitsubishi Evolution คันนู้นนะครับผมต่อมานี่คันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมใช้ได้เป็นรถที่ผมจำได้ไม่ลืมนะครับผมเพราะว่าเป็นฉากเปิดตัวของ Brian O'Connor นะครับผมใน Fast and Furious ภาคแรกนะครับ Mitsubishi Eclipse นะครับต่อมา อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันนี้ผมจำได้ไม่แม่นนะว่ามันอยู่ในภาคหนึ่งหรือภาคสองแต่ผมเดาไว้ว่าน่าจะเป็นภาคสองนะครับจำไม่ได้ด้วยว่าใครเป็นคนขับนะครับส่วนมากรถของตัวประกอบที่มาในฉากเปิดในการแข่งครั้งแรกของพวกตัวเอกเนี่ยผมค่อนข้างจำคนขับที่เป็นตัวประกอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเอามาแข่งเสร็จแล้วก็หายไปเลยทั้งเรื่องนะครับ คันต่อมาคันนี้ก็จำได้ขึ้นใจเลยนะครับผมถึงเธอจะเป็นตัวประกอบนะไม่เคยโผล่มาในหนังภาคอื่นเลยแต่คันนี้เนี่ยจำได้ขึ้นใจเลยเพราะว่าสีของรถเนี่ยค่อนข้างที่จะจี๊ดนะครับผมรวมทั้งคนขับเนี่ยหน้าตาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับผมจำชื่อคนขับไม่ได้นะครับในที่เป็นตัวละครในหนังแต่ผมจำชื่อนักแสดงได้นะเพราะผมก็ตามหนังเธออยู่หลังจากดูเรื่อง Too Fast Too Furious นะครับมีเสน่ห์มากเป็นนักแสดงเอเชียที่หน้าค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับผมกับเจ้ารถคันนี้นะครับผม Honda เอส สองพัน นะครับสีชมพูแบบนี้ในหนังภาคสองนะครับผมต่อมาคันนี้ Volkswagen อะไรแล้วเอ่ยจำไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นของตัวประกอบเหมือนกันนะครับผมจริงๆมันควรจะเป็นตัวหลักด้วยซ้ำนะครับผมเป็นของเพื่อนดอมในภาคแรกหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับทุกคนผมน่าจะจำไม่ผิดนะเป็นของเพื่อนดอมในภาคแรกนะครับผมจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมในภาคหลังๆเนี่ยเขาไม่เอามาเล่นนะครับคือหายไปจากแฟรนไชส์นี้เลยนะหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยก็อยู่คู่กับดอมมาตลอดนะครับโอเคต่อมา Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เดี๋ยวดูโลโก้ก่อนนะครับผมถ้าโลโก้แบบนี้ต้องเรียกว่า Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับนี่คันนี้ผมก็เรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าลืมนะครับ ลืมไม่รู้มาจากไหนไม่รู้มันอยู่ภาคไหนนะครับ
What the
เรียกได้ว่าโง่แบบสมบูรณ์แบบเลยครับคันนี้ <laughs> ต่อมากันที่ Honda Civic ผมจำชื่อเรียกเต็มๆของมันไม่ได้นะ แต่ผมพอเดาออกว่ามันมาจากภาคไหน น่าจะเป็นภาคสี่ น่าจะภาคสี่นะครับทุกคนในตอน end credit ตอนจบเรื่องอ่ะเหล่าตัวเอกเขากำลังจะไปช่วยดอมนะครับ ออกจากรถนักโทษประมาณนั้นนะครับทุกคน ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม ต่อมาคันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันนี้นะครับผมเป็นของ Dominic Toretto ในหนังภาคแรกนะครับ พอจำลางๆได้อยู่นะครับ คันนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับ ต่อมาคันนี้ก็จำได้ขึ้นใจเลยนะครับผมเป็นของตัวโกงในหนังภาคสาม ภาคโตเกียวดริฟต์นะครับผมเป็นของ Drift King ในหนังภาคสามนะครับทุกคน ตอนจบก็เรียกได้ว่าอเมริกัน versus Japan นะครับผม Japan เนี่ยมี สามห้าศูนย์ แซด ส่วนอเมริกันก็เป็น Ford Mustang นะครับผมแข่งกันตอนจบมันมากนะครับ ภาคสามเนี่ยถึงจะไม่มีแอคชั่นอะไรที่เดือดๆมากมาย แต่ก็เน้นการแข่งที่ผมเคยบอกไปจะเป็นเน้นการแข่งธีมแบบ street racing ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งส่วนตัวผมชอบอะไรแบบนี้มากก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าถามว่ามันขับได้ไหมนี่คือไม่ต้องตอบนะ เพราะว่าที่เราลงมาเนี่ยเป็นแพ็ครถทั้งหมด สิบเก้า คันแบบ add-on นะครับผม คือเราสามารถขับได้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูเผื่อใครไม่เชื่ออีกอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน คือขับได้ปกติทุกคันไม่มีปัญหานะครับผม แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่มันเป็น add-on ทั้งหมด สิบเก้า คันนะครับผม สมมุติเพื่อนๆใช้ Enhanced Negative Trainer ใช่ไหมเพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องจำชื่อรถทั้งหมด สิบเก้า คันนะครับผม สิบเก้า คัน เออ เนี่ยเพื่อนๆต้องจำชื่อรถทั้งหมด สิบเก้า คัน ซึ่งใครมันจะไปจำได้นะครับ แต่วันนี้ผมมี mod เมนูตัวนี้มาแนะนำทุกคนนะครับผมให้ไปโหลดมาใช้ซะ นี่นะครับผม mod เมนู Addon Spawner นะครับซึ่งรถ Add-on ทุกคันที่เราลง mod มาเนี่ยมันจะมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องไปเสียเวลาพิมพ์ชื่อรถทั้งหมดแบบนั้นก็คือจะบ้าตายรายคันพอดีนะครับทุกคนเพื่อนๆก็สามารถมาเสกจากเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะสำหรับวิธีการลงเจ้าตัว Addon Spawner ตัวนี้เนี่ยรบกวนทุกคนไปดูคลิปมาก่อนนะครับผมเป็นคลิปที่ผมสอนลงไว้แล้วนะครับคลิปผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคนก็รบกวนไปดูมาให้ครบก่อนนะครับก่อนที่จะทำการมาเสกรถพวกนี้นะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ Addon Spawner เสกจริงๆนะครับผมเพราะว่าถ้าจะให้พิมพ์ชื่อตามคันไปเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod รถตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมด สิบเก้า คันแต่รวมกันไว้อยู่ในแพ็คเดียวนะครับเวลาการลงเนี่ยก็จะง่ายๆเลยนะครับผมเหมือนกับลงรถแค่คันเดียวแต่จริงๆแล้วมันจะมาทั้งหมด สิบเก้า คันเลยนะครับเพื่อนๆก็สะดวกสบายง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปลงเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆให้ไปลง mod พื้นฐานให้ครบก่อนนะครับผมซึ่งจะมีตัวโปรแกรม OpenIv Mod Folder กับ Script Folder จากนั้นก็เมนู Addon Spawner นะครับเหมือนที่บอกไปเมนู Addon Spawner เนี่ยเอาไว้เสกรถแบบที่เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อเลยนะครับซึ่ง mod รถ Add-on ทุกคันที่เราลงมาเนี่ยเจ้าตัว Addon Spawner เนี่ยสามารถเสกได้โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อเลยนะครับทุกคนส่วนใครที่ไม่รู้วิธีการลงนะครับผมให้ทุกคนกดไปตรงด้านใต้ description นะครับผมจะทิ้งวิธีการลงทั้งหมดไว้แล้วนะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่ผมเคยสอนลงไปทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยฮะ ในขั้นตอนการดาวน์โหลดเนี่ยให้ทุกคนกดไปด้านล่าง description นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับผมหลังจากที่ทุกคนกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะพาเพื่อนมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนกดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้เลยนะครับแล้วกดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้มันจะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางซ้ายล่างนะครับผมเปิด mod ที่เราโหลดมานะครับทำการแตกไฟล์เลยฮะ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์นะครับผมทีนี้มันจะมีไฟล์เยอะมากแต่เราลงแค่ไฟล์เดียวนะครับผมนั่นก็คือไฟล์นี้นะครับไฟล์ที่มีชื่อว่า Fast and Furious N Speed Car Pack วี หนึ่งจุดสอง นะครับให้ทุกคนกดคลิกขวา Open with นะครับแล้วก็เลือก OpenIv นะครับ กดโอเคครับผมทีนี้รอมันเปิดสักครู่หนึ่งนะครับขั้นตอนการลง mod ตัวนี้บอกเลยว่าง่ายมากนะครับมันจะลงให้เรา auto เลยนะครับนี่มันจะขึ้นมาทั้งหมดอย่างนี้นะครับรวมถึงรายชื่อรถที่มีอยู่ในเกมประมาณ สิบเก้า คันนะครับกด install ตรงนี้เลยนะครับผมและสิ่งสำคัญก็คือตรง location to install นะครับผมให้เราเลือกเป็น mod folder นะครับจากนั้นกด install ครับผมแล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนี่นะครับผมถ้า install เสร็จแล้วเนี่ยมันจะบอกว่า installation succeeded นะครับให้เรากด close ไปครับผมเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod Fast and Furious ทั้งหมด สิบเก้า คันแล้วนะครับผมเห็นไหมว่าเร็วมากๆเร็วกว่าการลงรถ add-on คันเดียวอีกนะครับทุกคนแต่นะครับแต่ผมแนะนำให้ทุกคนเข้า OpenIv ก่อนนะครับเปิด Edit Mode ด้านขวาบนนะครับผมกด yes ครับเข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผม update update dot rpf common data เข้าไปในไฟล์ ดี แอล ซี list นะครับผมกด edit ตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าโค้ด Fast and Furious เนี่ยมันอยู่ด้านบนเลยนะครับ จากปกติที่เราลง mod กันเนี่ยโค้ดมันจะอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับโค้ดที่เป็น mod รถของเราเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างทุกอย่างเลยนะครับให้คนนะครับผมมาทำการ ตัดเจ้าตัวโค้ด Fast and Furious ด้านบนเนี่ยคลิกขวาเลือก cut เลยนะ แล้วก็ลบบรรทัดด้านบนออกนะครับนี่ให้มันเป็นอย่างนี้จากนั้นเอาโค้ด Fast and Furious เนี่ยมาใส่ไว้ด้านล่างนะครับผมนี่แบบนี้เลยจัดให้มันเท่ากันด้วยนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดเซฟด้านขวาล่างนะครับทุกคนนี่ฮะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลงแบบจริงๆแล้วนะครับผมจริงๆถ้าเราไม่มาเลื่อนโค้ดมันก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ผมจัดไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวโค้ดนะครับเราจะได้รู้ว่า mod ไหนเราลงก่อนลงหลังนะครับโอเคครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราลงติดหรือเปล่านะฮะ
Five minutes later.
โอเคหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมทำการเปิดเจ้าตัว Addon Spawner ขึ้นมานะครับ ส่วนวิธีการเปิดวิธีการสอนใช้เนี่ยผมสอนไปทุกอย่างแล้วนะครับผมในคลิปการสอนลง Addon Spawner นะใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าทุกคนได้ดูกันแล้วแหละนะครับหลังจากที่ทุกคนลง Addon Spawner มานะฮะเข้าไปในส่วนของเมนู Search Vehicle ตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปฮะแล้วนี่นะครับผมรถของ Fast and Furious ทุกคันเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับผมมันก็จะเรียงปีให้เลยนะครับผม หนึ่งเก้าเก้าสาม Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด หนึ่งเก้าเก้าสี่ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด หนึ่งเก้าเก้าสี่ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด Veilside นะครับผมก็จะมีหลายคันมากรวมกันทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ สิบเก้า คันนะครับผมก็ลองเลื่อนหากันดูนะครับทุกคนตอนนี้ผมมีรถหลายคันมากคือมันจะปนไปหมดเลยนะตอนนี้ของผมลงไว้ทั้งหมด สามสิบหก คันรวมรถของ Fast and Furious ด้วยลองเสกมาสักคันนะครับรถที่เป็นของ Fast and Furious อ่าเดี๋ยวผมจะลองเสกเจ้าตัว Nissan Silvia ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ Nissan Silvia ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองขับดูนะถ้ามันขับได้ก็แสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยสามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมว่าสามารถขับได้ปกติเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดคลิปการสอนลง mod ต่อไปของ จี ที เอ ห้า เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ไว้เจอกันครับ อุ้ย ไม่เออเออ คือกะจะให้มันสูงกว่านี้ไงแต่แม่งชนไปหลายคันมาก